พี่สมัญญาช่วยเมียด้วย หยิบหมากน้อย ขึ้นมาหนีบ อย่างรีบเร่ง พระกรเก่ง สุดกำลัง จะยัง อยู่ คมมีด ผ่าพัน ไม่ทันดู พระโลหิต ไหลพลู ด้วยตก ใจ พี่สมัญญาช่วยเมียด้วย
เสมิงยาช่วยเมียด้วยเหรอ ข้าเกินจะทน เจ้าทำอะไรเหรอ เจ้าร้องเรียกชื่อผัวเก่า ต่อหน้าธารกำนันวันที่เจ้าถวายตัวเป็นเมียข้า เจ้าทำแบบนี้ได้อย่างไร ทำแบบนี้ทำไม ข้าอายคนเขาเจ้ารู้ไหม